พี่น้องสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนที่รักทั้งหลาย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ให้กับสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ซึ่งเป็นหน่วยกำลังหน่วยเดียวของกระทรวงมหาดไทย
หมดจะเดา หมดดิจากหมดยืมพื้นเดียว10 ครั้ง10 ครั้ง 10 ครั้งไปบัด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หมดลุก หมดจะเดา ซ้าย 1 2 ขวา 1 2 หน้านะครับเราอย่าไปก้มหน้านะครับอย่าไปก้มหน้า ขวา 1 2 ขวา 1 2 ขวา 1 2 ตามระเบียบ ปัก หมดเท้า หมดเท้า ตามระเบียบ พัก ครับใช้แรงเหวี่ยงของสะโพกนะครับพยายามล็อกมือตัวเองให้ได้นะครับพยายามล็อกมือตัวเองให้ได้ นะครับ พยายามล็อกมือตัวเองให้ได้ทำอะไรในแถวขออนุญาตนะครับขออนุญาต กลับเลย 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 นอ ก้มหน้านะครับ เท้า หยุด กลับเลย นอ หนอ วิ่ง ปึ้ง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 เท้าหยุด ลง วิ่ง วิ่ง นะครับการฝึกตรงนี้นะครับ เน้นครับระเบียบวินัยการเข้ามาอยู่ในวิทยาลัยผู้ชายครั้งแรกนะครับ ต้องเข้าด่านต้องฝึก2 อาทิตย์แรกต้องฝึกระเบียบวินัย นะครับ ร้อยเด็กเน้นเรื่องระเบียบวินัยนะครับเน้นระเบียบวินัยเข้ามาอยู่ครั้งแรกต้องฝึกนะครับฝึกเรียกควักกำลังออกเข้ามาก่อนนะ ฝึกนักเรียนยาเสพติดนะครับวิทยาลัยลูกผู้ชายนะครับตามระเบียบแล้วต้องฝึกนะครับ เรียกกำลัง ให้ฟื้นสภาพร่างกายนะครับให้ได้นะครับฟื้นสภาพของร่างกายให้ได้ เพราะฉะนั้นแล้วการนี้นะครับไม่ใช่ว่า เราจะไม่เน้นระเบียบวินัยเราจะเน้นระเบียบวินัยเป็นหลักนะครับและพละกำลัง ครับ ครับ ครับ
สองครับ สามครับ สามครับ ไอ้เจน
ข้าผู้การข้าผู้การ อยากกินเต็งว่าอยากกินเต็งว่าเป็นของมีค่าเป็นของมีค่าผู้คนหลุดยาวผู้คนหลุดยาวมีบ้านกับกามีบ้านกับกาสุขสันต์บรรดาสุขสันต์บรรดาเด็กตาดำดำเด็กตาดำดำโอเค
ได้ไหม
ครับ